โอ้โห ดอกไม้สวยๆของน้าเล็ก บานให้ชมแล้วฮะนะ รู้ไหมเอ่ยว่าคือดอกอะไร สีของเขาจะออกประมาณว่า ฟ้าอมม่วงนะ มองไกลๆจะเป็นสีฟ้าเลย ดูใกล้ๆจะออกเป็นสีม่วง นะนี่คือดอกเจตมูลเพลิงฝรั่งหรือว่า พยับหมอก
ช่องจินตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาชม ดอกไม้ในสวนของเรานะก็คือเจตมูลเพลิงฝรั่งหรือว่า พยับหมอก นะก็เป็นไม้ที่ถือว่าเป็นไม้ล้มลุกนะ ที่มี ดอกออก มามีสี ม่วงนะ อมฟ้าอะไรประมาณนั้นนะ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่หายากนะ สีแบบตระกูลสีฟ้าสี ม่วงๆอย่างเงี้ย ก็ สวยงามดีฮะนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการที่จะเอามาปักชำ คือ เขาจะมีการเพาะเมล็ดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าน้าเล็กยังยังไม่เคยเห็นเมล็ดของเขาอะ เบื้องต้นก็คือเอามาปักชำก่อนนะปักชำในดินธรรมดานี่แหละนะ ตัดมาหลายๆหลายๆกิ่งนะชำๆลงไปนะ ก็ งอกมา สองสามกิ่งนะก็เลยเอามาใส่กระถาง ก็ได้ ออกดอกให้ชมแล้ว ดอกเขาก็ถือว่าสวยงามมากๆไง ลักษณะดอกมีห้ากลีบ ดูช่อดอกเขาก็มีทยอยเตรียมบานเรื่อยๆฮะเนี่ยถ้าบานพร้อมกันจะสวยมาก แต่อันนี้เพิ่งโชว์ดอกแรกนะฮะ ก็เลยเห็นดอกเดียวๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าดอกออกสวยๆเป็นกลุ่มนะจะถ่ายให้ชมอีกนี่ ก็เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะ งั้นใครอยากได้ ดอกไม้ สวยๆแปลกๆนะสีฟ้าๆอมม่วงเนี่ย หาดูกันได้ยากนะ ก็ลองหาซื้อมาปลูกดูฮะ เกียรติมูลเพลิงฝรั่งหรือว่าพยับหมอกครับผม สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ